จัดการเสียงในหัวของคุณโดยรู้จักว่าคุณจะควบคุมเสียงในหัวคุณได้อย่างไร โลกของเราแบ่งคนเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือ คนที่มีสติและคนที่ไม่มีสติ คนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีสติมักจะย่ำอยู่กับความคิดที่ว่า โลกเป็นผู้กระทำพวกเขา พวกเขาเป็นผู้ถูกกระทำ พวกเขาเป็นเหยื่อ พวกเขาถูกลิขิตโดยโชคชะตา พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างที่พวกเขาได้เห็น ได้ยิน หรือว่าได้อ่าน จะต้องเป็นความจริง หรือว่าเป็นแผนการบางอย่างที่ทำให้ชีวิตพวกเขาโดนเอาเปรียบ ยังไงก็ตามครับ คนที่มีสตินั้นจะมีความสามารถในการก้าวออกจากตัวเอง และมองตัวเองเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของต้นเหตุ ไม่ใช่ผลลัพธ์ของการกระทำของคนอื่น ความจริงก็คือ ในนาทีที่คุณสามารถก้าวออกจากตัวเอง และมองกลับมาพิจารณาอย่างไม่มีอคติ เมื่อนั่นแหละครับ ที่กระบวนการจัดการเสียงในหัวของคุณก็จะเริ่มต้นขึ้น มันเป็นเรื่องของความสามารถที่จะก้าวออกจากความคิดของคุณ และมองไปยังสงครามที่กำลังต่อสู้กันอยู่ตรงนั้น ระหว่างหัวของคุณ มันเป็นเรื่องของการมองอย่างถูกต้องและคิดว่ามันน่าสนใจดีนะ ความคิด ความรู้สึก แรงกระตุ้นนี้มาจากที่ไหนกัน ในนาทีที่คุณเริ่มจะแยกตัวเองออกจากความคิดโรคจิตของคุณ เชื่อสิว่าเราทุกคนมีหมด เมื่อนั้นคุณก็จะเป็นอิสระ เกือบจะทุกครั้งที่คุณโดนพวกมันกลืนกิน และโดนมันฝังกลบความเชื่อของคุณ และบางครั้งมันก็ฝังลึกจนทำให้คุณไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนในความเป็นจริง คุณอาจจะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียงเล็กๆในหัวของคุณพูดนั้นเป็นความจริง ว่ามันเป็นเรื่องของเสียงกรีดร้องของลูกคุณ เรื่องของเงิน เรื่องของความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน เจ้านาย บริษัท อะไรก็ตาม และแน่นอนว่าคุณยุ่งอยู่กับมันมากเกินไป จนทำให้มันขับเคลื่อนตัวคุณ ไม่ใช่คุณขับเคลื่อนตัวมัน และอย่างไรก็ตามครับ ในนาทีที่คุณบอกว่า เดี๋ยวนะ นั่นมันเสียงในหัวของฉันกำลังพูดอยู่นี่นา นั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน และนั่นคือนาทีที่คุณเริ่มมีสติขึ้นมา นั่นคือช่วงเวลาที่คุณเป็นอิสระ ณ จุดนั้นครับ ตัวตนที่แท้จริงของคุณจะถูกดึงออกมาจากกองขยะในหัวของคุณ และตอนนี้คุณกำลังเริ่มมองตัวเองอย่างความเป็นจริง และมันจะยอดเยี่ยมมากถ้าหากคุณฝึกบ่อยครั้ง เอาล่ะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยจะไม่โดนกระชากกลับไปที่จุดนั้น เพราะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถกดสิ่งเล็กๆในหัวได้ แก้เส้นประสาทได้ หรือว่ากลายมาเป็นบทสรุปของการรู้แจ้ง และในนาทีที่คุณสามารถก้าวออกจากตัวเองได้ และมองตัวเองได้อย่างไม่มีอคติ ทุกครั้งที่มันเกิดกระบวนการนี้ คุณจะเริ่มจากการเสียงในหัวของคุณตลอดเวลา สิ่งเดียวที่ขวางระหว่างตัวคุณกับเป้าหมายของคุณก็คืออะไรบางอย่างที่อยู่ระหว่างหูขวาและหูซ้ายของคุณนี่เองครับ การที่คุณกล้ายอมรับเรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ หรืออาจจะเกิดขึ้นในตอนนี้ คุณสามารถรับรู้ได้ว่าคนทุกคนเนี่ยต่างก็มีปัญหาเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือว่าคนจนนะครับ บางคนแย่กว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องปกติ และเมื่อคุณสามารถระบุมันออกมาได้ และยอมรับมัน คุณก็จะมีอิสระที่จะเป็นหรือทำอะไรก็ได้ ตามที่ใจต้องการ คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อและเป็นทาสของความคิดคุณอีกต่อไป หลายคนอยากจะวิ่งหนีปัญหา หลายคนอยากจะวิ่งหนีความกลัว บางคนกลัวที่จะดูโง่ ฟังดูคุ้นๆไหมครับ หลายคนกลัวจะดูไม่ดี ฟังดูคุ้นๆไหมครับ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกกลัว ในทางเดียวกันคนส่วนใหญ่ก็จะหนี แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เผชิญหน้าจัดการกับมัน เผชิญหน้ากับความกลัวให้มันมากพอ จนกว่าความกลัวจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไป ในขณะที่คุณทำงานที่ใหญ่ขึ้น บางครั้งคุณก็ได้ปลดล็อกความกลัวที่ใหญ่กว่าที่มาในรูปแบบของเสียงในหัวครับ การที่คุณจะก้าวออกมาจากตัวเองและรับมือกับเรื่องของเสียงในหัวได้นั้น คุณจะมีอิสระในการเล่นเกมที่ใหญ่ขึ้นได้ ด้วยเงินที่มากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความรู้สึกที่สนุกสนานปิติยินดีมากขึ้น ผู้นำที่แท้จริงนั้นมาจากความเต็มใจที่จะสามารถยอมรับความผิดพลาดของตัวเองต่อหน้าสาธารณชน การเต็มใจที่จะบอกว่า ใช่ ฉันทำพลาดมา และฉันเป็นคนแรกที่จะยอมรับมัน นั่นเป็นก้าวที่สำคัญสู่การเอาชนะการแทรกแซงของเสียงในหัว ซึ่งคงไม่ต้องบอกว่ามันจะกลายเป็นบุคคลต้นแบบให้คนอื่นได้ทำตาม ตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการจัดการเสียงในหัวก็คือโรเบิร์ตคิโยซากิ พ่อรวยสอนลูก แน่นอนว่าพ่อรวยสอนลูกเนี่ยเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนะครับ หนังสือของเขาเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็เพราะว่าในระหว่างที่โรเบิร์ตได้คุยถึงพ่อรวยและพ่อจน เขาได้พูดถึงเสียงในหัวที่รวย และเสียงในหัวที่จนด้วย ทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ที่อยู่ในตัวของเรา เหตุผลที่หนังสือเล่มนี้ขายไปได้มากมายเพราะว่ามันสะท้อนเสียงของหลายๆคนภายในใจ พวกเขาสามารถเชื่อมโยงความคิดได้ว่าภายในตัวของพวกเราทุกคนนั้นมีทั้งคนจนและคนรวย ความคิดแบบผู้ชนะและผู้แพ้ ความคิดความสำเร็จและความล้มเหลว คนที่กลายมาเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ คนที่รู้ถึงสงครามที่อยู่ภายในตัวของตัวเขาเอง และทำทุกอย่างที่จะเอาชนะสงครามนั้นให้ได้ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราทุกคนต่างก็สามารถทำมันได้เช่นกันครับ และคุณเองก็ทำได้ด้วย คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ การกระเทาะความสำเร็จออกมานั้นหมายถึงความสามารถในการพูดว่า นี่คือเสียงในหัวของฉันกำลังพูดอยู่ นี่คือเรื่องของฉัน วิกฤตของฉัน ปีศาจในตัวของฉัน และเพื่อให้เข้าใจว่าอะไรกำลังขับเคลื่อนคุณอยู่นั้น ดีหรือไม่ดีหรือว่าอย่างอื่น และเพื่อรู้ว่าเมื่อมันโผล่ขึ้นมา คุณจะต้องลงมือแก้ไขในทางบวกหรืออย่างไร และนำเทคนิคการจัดการเสียงในหัวมาปรับใช้อย่างเหมาะสม และมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เอาง่ายๆนะครับ มีสติและจัดการกับเสียงและความคิดว่าตอนนี้คุณกำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร หากมันเนี่ยไม่สนับสนุนให้ปฏิเสธครับ แต่หากมันสนับสนุนให้ยอมรับและไปต่อครับ ผู้คนต่างก็บอกว่าเงิน ความสำเร็จ ความสัมพันธ์ มันไม่ใช่เรื่องจำเป็นของชีวิต แต่นั่นอาจจะจริงครับ แต่เรื่องตลกก็คือ การค้นหาสร้างเงิน ความสำเร็จ ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งสุขภาพ มีแนวโน้มปลุกเสียงในหัวของคุณ ที่คอยปิดกั้นคุณไว้ให้ตื่นขึ้นมา คุณบอกว่ามันไม่มีผลกระทบ แต่ทุกวันนี้ที่เราทุกคนเครียดเพราะอะไรครับ เงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่อะไรก็ตามที่กำลังทำให้คุณทุกข์ใจในขณะนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า คะแนนความก้าวหน้าของชีวิตคุณไม่ได้วัดจากคุณรู้สึกอย่างไร แต่วัดได้จากคุณสร้างอะไรในโลกแห่งความเป็นจริงต่างหาก มันเป็นการวัดความสำเร็จจากสงครามในสมองของคุณ และความสามารถของคุณในการให้บริการตัวคุณ จัดการตัวคุณ และควบคุมมัน เพราะฉะนั้นนะครับ โดยสรุปแล้ว หากเกิดความคิดหรือว่าเสียงในหัวของคุณ และคุณอยู่ในขั้นที่มีสติรับรู้ คุณตั้งคำถามที่ถูกต้อง คุณเริ่มจับความคิดที่ออกมาในหัวของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียง เป็นภาพ หรือเป็นรูปแบบใดก็ตาม คุณจับมันได้ นั่นแหละครับ คุณกำลังเริ่มที่จะควบคุมมัน ตัวคุณก็ยังคงเป็นตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้น หรือว่าแย่ลงก็ตาม คุณจะรวย หรือว่าคุณจะจน อย่างน้อยคุณก็เริ่มมาแบบนั้น คุณเกิดมาเป็นเด็กทุกคนที่มีหัวใจอันบริสุทธิ์ และจิตวิญญาณที่สดใส แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ตัวคุณกลายมาเป็นตัวคุณในวันนี้ก็คือประสบการณ์ ในขณะที่คุณมองเข้าไปในกระจก ส่วนไหนของภาพสะท้อนที่คุณชอบ และส่วนไหนที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงครับ การเงินของคุณใช่ในแบบที่คุณต้องการหรือเปล่า ร่างกายของคุณเป็นในแบบที่คุณต้องการหรือเปล่า ลูกๆของคุณเป็นในแบบที่คุณต้องการใช่ไหม คุณไปเที่ยวกับคนที่คุณอยากจะไปด้วยหรือเปล่า งานหรืออาชีพของคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องการไหม คุณได้รู้สึกเหมือนที่อยากจะรู้สึกในทุกๆวันใช่ไหม และเมื่อคุณมองเข้าไปในดวงตาของคุณ มันกำลังบอกอะไรครับ ลองมองดูสิครับ บางครั้งมันก็อาจจะดูตรงไปหน่อยนะครับ แต่คุณจะต้องเริ่มบทสนทนาโดยการบอกตามความจริง แล้วคุณจะอยู่ในสภาพที่ดีกว่าที่คุณคิดก็ได้ ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ความลับของการได้รับพลัง ความแข็งแกร่ง และความชาญฉลาดนั้นก็มีเพียงแค่การจัดการเรื่องราวและอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อคุณค้นพบมันในหัวของคุณ การเริ่มที่จะฝึกแก้เสียงในหัวของคุณ step by step ที่มันคอยฉุดรั้งตัวคุณไว้ ทำให้คุณได้รับผลลัพธ์เป็นรางวัลที่ใหญ่ขึ้น เช่น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีความสำเร็จที่มากขึ้น มีการเงินที่มากขึ้น การที่เห็นตัวเองเผชิญหน้าในสงครามที่กำลังปะทุในหัวของคุณเป็นเรื่องที่ยากที่สุดครับ บางครั้งคุณก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่กำลังเดือด เพื่อให้เข้าไปถึงความจริง คุณกำลังรู้สึกอะไร รู้สึกกดดัน รู้สึกทะเยอทะยาน รู้สึกมีความสุข หรือทุกข์ใจ ปกติแล้วไม่มีใครชอบให้ใครมากดดันเราหรอกครับ และบางครั้งสภาวะความกดดันที่ใหญ่ที่สุดก็คือ การยอมรับความจริงกับตัวเอง ที่บางทีคุณก็จะกลายเป็นคนงี่เง่า ไม่ฉลาดบ้าง ล้มเหลวบ้าง มีปัญหาซะบ้าง มันมีบางคนครับที่สามารถทำเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดายและไม่เจ็บปวด และมันก็มีบางคนที่ไม่เต็มใจจะยอมรับความเป็นจริงกับตัวเอง แต่ปัญหาที่หนักที่สุดก็คือ คนบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองโง่อยู่ตลอดเวลา แต่พวกเขาก็ไม่เคยจัดการอะไรเลยในชีวิต มีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือ เสียงในหัวมันไม่ใช่ตัวคุณที่เป็นคนโง่ มันคือเสียงในหัวของคุณต่างหากที่ทำให้คุณกำลังเชื่อว่าคุณเป็นคนโง่ และในทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนโง่ มันก็จะต้องเคยมีบางครั้งครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณเก่งเหมือนกัน แต่คำถามก็คือ อันไหนใช่ล่ะ ฉันเก่งหรือว่าฉันโง่ อันไหนที่เป็นความจริง รู้ไหมครับว่าจิตใต้สำนึกของคุณแยกแยะความแตกต่างระหว่างความจริง และเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาไม่ได้ครับ และถ้าคุณเป็นคนโง่จริงๆ คุณคงไม่เคยรู้สึกหรอกว่าตัวเองเก่ง คุณจะไม่มีวันมีช่วงเวลาที่สุดยอด หรือว่าประสบการณ์ที่สุดในชีวิตของคุณเลย และเราก็รู้ดีจริงๆว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนโง่ แต่มันมักจะมีเสียงเล็กๆในหัวของคุณนั่นแหละครับ ที่คอยพูดหลอกสร้างเรื่องราวว่าตัวคุณโง่ พูดไม่เก่ง ไม่ดีพอ จน หรือว่าอะไรก็ตามที่มันหยุดยั้งคุณอยู่ ดังนั้นหนทางเดียวที่คุณควรจะทำก็คือ การรับรู้ภายในตัวคุณนั้น ว่ามีจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม และมีพรสวรรค์ที่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ซ่อนตัวอยู่ คนทุกคนถูกโปรแกรมมาให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะหามันพบนะครับ แต่ทุกคนก็สามารถหามันได้และทำได้ในที่สุด ในแต่ละครั้งที่คุณประสบปัญหาความยุ่งเหยิงต่างๆในชีวิต คุณก็กำลังได้เข้าใกล้ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของคุณแล้ว เหมือนกับที่บักกี้โฟเลอร์ได้กล่าวไว้ว่า คนเราเรียนรู้จากความผิดพลาดในการก้าวเดิน คุณจะได้รับมอบขาขวาและขาซ้ายให้ก้าวทีละก้าว ไม่ใช่ก้าวขาขวาแล้วเกิดการผิดพลาดก็หยุด คุณก็แค่แก้ไขขาขวา แล้วไปด้วยก้าวขาซ้าย แล้วก็กลับไปที่ขาขวาอีกที และในท้ายที่สุดคุณก็จะเดินหน้าต่อไปได้ มันไม่ใช่ความผิดพลาดสูญเสีย แต่มันคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างหาก ความท้าทายในการจัดการเสียงในหัวก็คือการค้นหาว่าคุณสมควรต้องทำอะไร และต้องทำมันซะ แต่คุณจะหามันเจอได้แค่จากการลองผิดลองถูกเท่านั้น ในกระบวนการสืบค้นในแต่ละครั้งที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ เสียงในหัวทั้งหมดของคุณก็จะโผล่ขึ้นมา โดยเฉพาะเสียงที่พูดว่า คุณไม่ดีพอ คุณไม่ฉลาดพอ คุณหน้าตาไม่ดี คุณพูดไม่เก่ง หรือบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเสียงในหัวที่ตั้งคำถามกับคุณว่า ฉันกำลังตัดสินใจถูกใช่ไหม ฉันจะทำดีหรือเปล่า ฉันกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า ฉันผิดไปหรือเปล่า ทำไมฉันต้องทำสิ่งนี้ด้วย การสำรวจตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ล้วนทำมันอยู่เสมอครับ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ พวกเขาตั้งคำถามให้กับตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน เขาได้คุยกับตัวเองก็คือเสียงในหัว พวกเขาต่างก็ต่อสู้กับสงครามภายในหัวของตัวเอง และในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งสุดท้ายมันก็คือตัวคุณ มันจะไม่มีคำว่าตัวฉันคนนี้หรือตัวฉันคนนั้น แต่ทุกคนก็คือตัวคุณนั่นแหละ ความซับซ้อนของชีวิตทำให้เกิดความเครียด และความเครียดนี้ก็คือการตอบสนองทางอารมณ์ ต่อความซับซ้อนที่เกิดขึ้น เมื่อคุณเลือกเสียงในหัวของคุณทำงานผิดอัน หรือว่าคุณไม่รู้ว่าตอนนี้คุณจะจัดการกับเสียงในหัวอย่างไร และแน่นอนว่าเราถูกสอนมาให้เชื่อว่าเราจะต้องมีคำตอบให้กับทุกอย่าง ฉันจะต้องฉลาด ฉันจะต้องประสบความสำเร็จ และคนที่รู้เยอะที่สุดก็ฉลาดกว่า ดีกว่า แข็งแรงกว่า ผิดไปแล้วครับ โลกแบบนั้นไม่มีอยู่จริงแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงเครียด เพราะคุณถูกโปรแกรมมาให้เชื่อว่า ฉันจะต้องคิดมันออกทุกอย่างเลยที่ฉันเนี่ยได้รับโปรแกรมมา และถ้าคุณคิดไม่ออกคุณก็จะกลายเป็นคนโง่ เราก็เลยมีความเชื่ออย่างนั้น คุณรู้ไหมครับว่าความชาญฉลาดที่แท้จริงคืออะไร มันคือความสามารถในการสัมผัส รับรู้ และการรู้สึกได้ เพื่อเห็นรูปแบบและพัฒนาความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆ และการตั้งคำถามให้กับตัวเอง นั่นคือความเฉลียวฉลาดที่แท้จริง และมันไม่ได้สอนที่โรงเรียน เพราะว่ามันจะต้องฝึก ช่องว่างระหว่างการใช้ความฉลาดที่แท้จริง และจิตใต้สำนึกที่คอยแต่จะหาคำตอบที่ใช่ นั่นก็คือการสร้างความเครียด และในสถานการณ์ที่มีความเครียดนั้น เสียงในหัวของคุณจะเต็มไปด้วยความสงสัย และมันก็จะผุดขึ้นมา และถามคำถามแย่ๆ ให้คุณไม่ต้องลงมือทำ ให้มันหยุดยั้งคุณ และทำให้คุณหลีกเลี่ยง เบี่ยงเบน ถอยกลับ เข้าไปสู่คอมฟอร์ทโซน คุณสมควรที่จะจัดการกับความซับซ้อนที่มากขึ้น ไม่ใช่กับความเครียดที่มากขึ้น การเป็นปรมาจารย์ในการจัดการเสียงในหัวนั้น จะช่วยลดความเครียดได้ และทำให้คุณจัดการกับความซับซ้อนที่มากขึ้น จากสถานการณ์ต่างๆ มันเหมือนกับการเล่นเกมที่ใหญ่ขึ้น ด้วยผู้เล่นที่ดีขึ้น และตัวเลือกที่มากขึ้น มันเหมือนกับการเล่นได้ดีขึ้นในทุกๆเกม และอยากที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ในโหมดนั้นเอง คุณไม่อยากจะทำให้เกมมันเรียบง่ายหรอกครับ คุณต้องการให้มันท้าทาย ไม่อย่างนั้น มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะน่าเล่น การจัดการกับความซับซ้อนและความเครียด มันไม่ได้เกี่ยวกับประสิทธิภาพของสมอง แต่มันเกี่ยวกับการจัดการควบคุมเสียงในหัวของคุณต่างหาก ภายในตัวคุณนั้นมีทั้งผู้ชนะ ผู้แพ้ นางฟ้า ซาตาน ฮีโร่ และเหล่าตัวร้าย คุณมีทุกอย่างในตัวคุณ คำถามก็คือ ตัวไหนที่จะชนะ และคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ ตัวไหนที่กำลังควบคุมคุณอยู่ในตอนนี้ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยระบุมันออกมาได้ คุณก็จะสามารถจัดการกับมันได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ยกตัวอย่างเสียงในหัวนะครับ ทำไมไม่เริ่มสร้างธุรกิจของตัวเองล่ะ ฉันอยากจะทำมานานแล้วนี่นา แล้วสุดท้ายนะครับ แรงต่อต้านก็จะโผล่ขึ้นมาในรูปแบบเสียงในหัว ที่พูดคุยที่ไม่ยอมหยุด ก็เพราะว่าคุณไม่ฉลาดยังไงล่ะ คุณไม่รู้ว่าจะต้องสร้างยังไง ถ้าคุณทำเนี่ยมันเสี่ยงเกินไป ไม่ต้องทำหรอก ดังนั้นนะครับ อะไรเป็นสาเหตุของสิ่งนี้ บางทีคุณอาจจะไม่สามารถให้คุณค่ากับตัวเอง ความคิดต่างๆของคุณ ความสามารถของคุณจะจากไปทั้งหมด เพราะว่าคุณได้ตกหลุมพรางของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จากการได้เห็นเรื่องราวของตัวเองภายในเสียงในหัวของคุณ ดังนั้น การที่คุณไม่ได้เริ่มสร้างโปรแกรมสำหรับตัวเอง ก็จะทำให้คุณคิดว่า ฉันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ทุกเรื่องที่ฉันจะทำ ฉันคงแก่เกินไป ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าจะทำมันยังไง มันก็คงไม่ต่างกันหรอก ฉันเหนื่อยเกินไป ฉันเด็กเกินไป ไม่มีใครชอบฉันหรอก ไม่มีใครอยากจะฟังเรื่องจากฉัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเสียงในหัวของคุณคร่าวๆนะครับ คุณมีความฝันแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะมีแรงต่อต้านหยุดมันไว้ ก็คือเสียงในหัวของคุณ เมื่อคุณเริ่มมีคำถามสงสัยมากขึ้น มากขึ้น เสียงในหัวของคุณก็จะเริ่มสร้างสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ ไม่ให้คุณไปถึงความฝัน ทำให้คุณถอยกลับมายัง comfort zone สิ่งต่างๆจะเริ่มโผล่ขึ้นมา เรื่องราวต่างๆที่มันไม่จริง มันจะขโมยเวลาที่คุณควรจะเอาไปใช้ทำความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง สุดท้ายคุณก็เหนื่อย และคุณก็เลื่อนมันออกไป ฟังดูคุ้นๆไหมครับ คุณเริ่มกลับเข้าสู่ comfort zone เมื่อคุณเนี่ยเจอกับเรื่องราวในหัวที่มันหลอกคุณ และมันจะกลายเป็นเรื่องสำคัญถ้าหากว่าคุณโฟกัสสิ่งนี้ ถ้าคุณไม่มีคนในทีม นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ยอมรับและให้คุณค่ากับคนอื่นมากพอ ถ้าสุขภาพของคุณย่ำแย่ นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ให้คุณค่ากับตัวเองมากพอ ถ้าคุณไม่มีเงินมากพอในชีวิต นั่นเป็นเพราะว่าคุณได้สูญเสียความสามารถที่จะกำหนดคุณค่า และคุณกำลังดูถูกตัวเองในที่ใดที่หนึ่งของชีวิต ถ้าคุณไม่ให้ราคากับตัวคุณเอง คนอื่นก็จะไม่ให้ราคากับคุณเช่นเดียวกัน คุณจะเป็นเสมือนกับแม่เหล็กที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาตัวคุณ จากทุกอย่างที่คุณได้ส่งออกไป เหตุผลที่หลายคนไม่ไปถึงฝันก็เพราะว่าพวกเขากำลังพ่ายแพ้อย่างที่สุดกับสงครามของเสียงในหัวที่กำลังต่อสู้ในสมองของพวกเขาเอง เพราะฉะนั้นหากเราเนี่ยไม่ให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่มีสติ เราก็จะไม่สามารถจับเสียงในหัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของคุณค่า มันเป็นเรื่องของเป้าหมายที่ชัดเจน มันเป็นเรื่องของการมีสติ มันเป็นเรื่องของการฝึก ฝึกที่จะตั้งคำถามกับตัวเอง และจับเสียงในหัว และย้ายโฟกัสไปยังสิ่งที่มันสนับสนุนคุณ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราเริ่มที่จะเกิดความกลัว สมองจะสร้างเรื่องราวผิดๆให้กับเรา จนเราเนี่ยตั้งคำถามผิดๆทุกอย่างก็จะผิดเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นเมื่อคำถามมันผิด คำตอบก็จะผิดไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ สัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา เอ็น แอล พี ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน สอง วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน สอง วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ เอ็น แอล พี ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา สาม ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบสี่ ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ สาม ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด สอง ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น สอง สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับ เรียนรู้ เอ็น แอล พี โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น สอง นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับ ก็เข้ามาได้ครับ ในบัตรลงทุนเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ